นี่พวกเราปันผลคิดยังไงและจ่ายแบบไหนได้บ้าง ในปันผลเนี่ยเขาจะมีอยู่ 2 แบบนะ แบบแรกเลยก็คือจ่ายออกมาเป็นหุ้นใหม่ ซึ่งแบบนี้เขาจะกำหนดเลยนะว่า 1 หุ้นใหม่ที่เราจะได้เนี่ยต้องเทียบกับหุ้นเดิมจำนวนเท่าไหร่ อย่างเช่น 1 หุ้นใหม่ต่อ 10 หุ้นเดิม แปลว่าถ้าเราถือหุ้นเดิมเนี่ยอยู่100หุ้น100หาร 10 ก็แปลว่าเราจะได้หุ้นใหม่อีก 10 หุ้น แบบนี้คนส่วนใหญ่จะไม่ชอบนะ เพราะว่าจำนวนหุ้นในตลาดมันจะเยอะขึ้น แปลว่าสิทธิ์ที่เราถือครองหุ้นเนี่ยมันก็จะน้อยลงนั่นเอง กับแบบที่ 2 คือจ่ายเป็นเงินปันผลออกมา ซึ่งหลาย ๆ บริษัทจะชอบใช้วิธีนี้มากกว่า เงินปันผลเนี่ยเขาจะจ่ายมาจากกำไรที่บริษัทได้ ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยบริษัทปีนี้ขาดทุนแต่ก็ยังสามารถจ่ายปันผลได้ เนื่องจากว่ามีกำไรสะสมต่อเนื่องมานั่นเอง แต่ถ้าบริษัทขาดทุนเลยจริง ๆ เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะไม่จ่ายเงินปันผลนะคำถามคือถ้าได้กำไรและไม่จ่ายเงินปันผลได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ว่าที่ประชุมจะเห็นว่ายังไง ซึ่งแน่นอนว่าเขาอาจจะมีโครงการว่าเอากำไรที่ได้เนี่ยไปขยายกิจการให้เติบโตดีกว่า ราคาหุ้นมันจะสูงมากกว่าแค่รับเงินปันผลนั่นเอง ซึ่งปันผลที่เราจะได้เนี่ยคำนวณยังไง เขาประกาศปันผลจำนวนเงินเท่าไหร่ต่อ1หุ้น สมมุติว่าเขาบอกว่าจ่ายปันผลหุ้นละ 1 บาท ถ้าเราถือไว้100หุ้น เราก็จะได้เงินปันผล 100 บาทนั่นเอง อย่าไปดูเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาประกาศเนี่ยเขาจะเทียบกับราคาของหุ้นณวันที่ปันผลนั่นเอง วิธีคำนวณก็คือเอาเงินปันผลที่เราได้รับตอน1หุ้นเนี่ย หารด้วยราคาของหุ้นที่เรามีเราก็จะได้เป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์ออกมา รอบการจ่ายปันผลก็จะมี 2 แบบคือ 1 แบบประจำปีกับ 2 คือแบบระหว่างกาล ถ้าบริษัทมองว่าเรามีกำไรเพียงพอจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเขาก็จะมีการ โหวตในที่ประชุมนั่นเอง ใครมีข้อสงสัยยังไงก็ถามมาเพิ่มเติมได้